ไม่ทำออกไปตลาดเลย
ไม่ได้สังเกตใช่ไหม
ไม่มีแต่พูดคำเดียวว่าถ้าฉันไม่อยู่แล้วคุณก็ดูแลตัวเองแค่นั้นแหละคำนี้แกพูดประจำแต่ไม่รู้แกเป็นยังไง ไปขายของออกไปข้างนอกแกก็ตื่นมา มันจะอยู่กับใคร
ไม่ได้สังเกตใช่ไหม
ไม่
แต่ว่าก็เพิ่งเกิดเมื่อเช้าใช่ไหมว่า แต่ว่าเมื่อเช้าก็ยังดีๆอยู่
เพราะว่าแกตื่นนอนตื่นสายแบบนี้แกประจำก็เลยไม่ไม่รู้ไง
แล้วแค่กี่โมงหาโมงกับโบจืน
อ๋อครับผม
ธนาคาร
อ๋อกับธนาคารใช่ไหม
ธนาคารไม่ได้
ครับครับ โอเคครับครับครับพอพอรู้แล้ว
เยอะไหมพี่เยอะไหมครับ
ถามว่าแกก็ไม่รู้ทำอะไรไปบ้างก็น่าจะเยอะอยู่ แต่เราเพิ่งมารู้ภายหลัง
เป็นถ้าเป็นเป็นหนี้ธนาคารมาแล้วถ้ามานานแล้วอย่างเงี้ยทำไมมันถึงเป็นมูลเหตุให้แกต้องก่อเหตุอย่างนี้นะพี่
ไม่รู้
ประโยคสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันแกได้พูดอะไรกับพี่ไหมว่าจะมีว่าจะมีอาการที่จะก่อเหตุลักษณะ
แกไม่ไม่ค่อยได้พูดอะไร แกบอกว่า มีแต่พูดคำเดียวว่าถ้าฉันไม่อยู่แล้วคุณก็ดูแลตัวเองแค่นั้นแหละคำนี้แกพูดประจำ
พูดประจำเหรอครับ
พูดประจำ
แกมีแกได้แกได้มีโรคประจำตัวมีอะไรไหมพี่
ไม่มีค่ะกินเหล้าหมดเมื่อคืนน่าจะสองขวด
เมื่อคืนดื่มเหล้าด้วยสองขวดพี่ก็อยู่กับแกใช่ไหมเมื่อวาน
อยู่แล้วก็ไปนอน
แปลว่าเมื่อเมื่อเช้าตอนเมื่อเช้าเช้ายังเจอกันอยู่
ไม่ไม่ ไม่เจอแกนอนตื่นสายประจำแหละแต่ว่าไม่เคยปลุก
อ๋อแต่เมื่อคืนนอนด้วยกันอยู่ใช่ไหมครับอยู่ด้วยกัน
คืนไม่ได้นอน
อ๋อ
เพราะว่านอนห้านอนห้าหกทุ่มแล้วก็นอนหลับแล้วคุณตื่นเช้ามาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะดู
มีอะไรเป็นลางสังหรณ์ไหมพี่จะเกิดเหตุแบบนี้
ฮะ
มีอะไรเป็นลางสังหรณ์ไหมครับว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
ไม่มีเลย
นี่ก็ไปตลาดต้องไปตลาดของเต็มรถมาซื้อมาให้เขา
ว่าจะไปโอนเงินให้ทนายค่าศาลเขา
เรื่องอะไรพี่คดีอะไร
อันนี้เรื่องรถ
อ๋อเรื่องส่วนเรื่องเรื่องที่แกแกกู้เงินมาเท่าไหร่ครับที่จากธนาคารเอามาทำธุรกิจนี้ใช่ไหมพี่
น่า ตามที่รู้ก็น่าจะเยอะอยู่
แต่เห็นว่าทุเรียนก็ขายดีนะพี่ไม่น่าจะเป็นปัญหานะใช่ไหม
ก็ขายดี แต่ไม่รู้แกเป็นยังไง
ก็ขายดีอยู่แต่ว่าคนคิดสั้นแบบไหนบ่ฮู้
กับเมื่อนั้นกับยังเขาไปป่าน
อืม
ฉันก็เรียกแม่มากินข้าว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ